เบี้ยของมัสยิดเบี้ยของโรงเรียน เนาะที่ว่าเรามีอยู่เป็นเส้นๆแบบนี้ วาญิบจำเป็นจะต้องจ่ายซะกาตหรือไม่ นะไอ้ บางที่ บ้านเรายังเบิ้นถึงเบิ้นเนาะไม่เลยอันนั้น แต่ทั่วบางพื้นที่นี่นะเบี้ยกองกลางบ้านเราว่าเบี้ยกองกลางเบี้ยมัสยิด เนาะถึงจะยังเป็นเส้นเป็นล้านก็ดีนะ ไอ้นี้นี่ถือว่าไม่วาญิบจะต้องจ่ายซะกาตเลย นะ เดี๋ยวเรานานๆก็สงสัยไอ้อื่นเบิดจ่ายซะกาตเป็นนะยังเบี้ยมัสยิดเลยไม่ได้จ่ายซะกาตที่นะตั้งอยู่เป็นเส้นๆนะไอ้นี้นี่ถือว่า
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถถ่ายทอดสดเป็นรถไลฟ์สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอน ยีสมัน เนาะในรหัส 9130332842 บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน กาลัลมุศอนนิฟูเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา วะนะฟานาบิอุลูมิฮิฟิดดารัยนิอามีน นะก็สักสองสามปัญหาก่อนแล้วนะ ดอปัญหาที่หนึ่งเนี่ยถามว่า เบียร์ของมัสยิดเบียร์ของโรงเรียน เนาะที่ว่าเรามีอยู่เป็นเส้นๆแบบนี้ วาญิบจำเป็นจะต้องจ่ายซะกาตหรือไม่ นะไอ้ บางที่ บ้านเรายังเบิ้นถึงเบิ้นเนาะไม่เลยอันนั้น แต่ทั่วบางพื้นที่นี่นะเบี้ยกองกลางบ้านเราว่าเบี้ยกองกลางเบี้ยมัสยิด เนาะถึงจะยังเป็นเส้นเป็นล้านก็ดีนะ ไอ้นี้นี่ถือว่าไม่วาญิบจะต้องจ่ายซะกาตเลย นะ เดี๋ยวเรานานๆก็สงสัยไอ้อื่นเบิดจ่ายซะกาตเป็นนะยังเบี้ยมัสยิดเลยไม่ได้จ่ายซะกาตที่นะตั้งอยู่เป็นเส้นๆนะไอ้นี้นี่ถือว่า นะไม่วาญิบจะต้องจ่ายซะกาต คือเงื่อนไขจริงๆที่จะวาญิบต้องจ่ายซะกาตนี่หนึ่งเอกราชสองอิสลามสามต้องครบรอบปีถ้าครองที่ครบโหนั้น แล้วสีมันคือต้องเป็นชาวโค้งเจ้าโค้งต้องตาไอยุนต้องตันตูต้องจำเพาะเจาะจงแน่นอน เรื่องที่เขาเรียกประเภทนิติบุคคลที่ว่านั่นเลยนะ ต้องเจ้าโค้งมันตันตูจำเพาะแน่นอน เพราะนั้นครึ่งสมบัติของมันจิตเบียร์ของมันจิตนี่เคยชาวโค้งมันตามว่าไม้เลยต่างเพศนั่นเลยโค้งก็ว่ากับ อันนี้ก็ถือว่า ไม่ต้องจ่ายซะกาต เนาะ เหมือนในกาซิฟตุสายากามีโนนาเทรอย14บอกว่าซาลิสุฮาชรติสามตาไอยูนูมาลิกิน เงื่อนไขที่จะวาญิบต้องจ่ายซะกาตต้องตาไอยุน ต้องเตอตันตูจำเพาะเจาะจงชาวโค้งมานั่น ตะลงฟาลาซะกาตะฟีมาลีบัยตินมานอันนี้ไม่ต้องจ่ายซะกาต ทรัพย์สินสมบัติที่กองอยู่บัยตินมานที่คลัง นะอันนี้ไม่ต้อง นะ เหมือนกับในตารีเล่มที่1หน้าที่347เนาะก็เหมือนกัน ก็เหมือนกัน ในตารีก็บอกเหมือนกันเลยว่าฟาลาซะกาตะฟีมาลิบัยตินมานไม่ต้องจ่ายซะกาตเหมือนกันทรัพย์สินของบัยตุนมาน นะเบี้ยยังเป็นเส้นเป็นล้านก็ไม่ต้อง นะเหตุผลลีอาดามีตาไอยูนินมาลิกีเพราะว่ามาลิกเจ้าโค้งนั้นมันไม่ได้จำเพาะว่าเคย นะมันไล่คน นะมันเป็นโค้งกลางวันนั้นแหละนะเป็นโค้งส่วนกลาง อันนี้ก็ถือว่านะไม่ว่าหยิบจะต้องจ่ายซะกาตแต่อย่างใดเนาะวัลลอฮุอาลัม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัมมาบะดุ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ที่นี่เลยก็ตลอดไปยังพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทุกๆท่านเนี่ย ก่อนอื่นวันนี้พี่น้องนะผมก็อยากจะเรียนชี้แจงว่า หลังจากที่ ได้ประกาศไป ขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในการที่ว่าจัดสร้าง รถโมบายสักคันหนึ่งที่ว่านี้ เพื่อที่จะ บรรทุก อุปกรณ์ภายในรถ เนาะคือไม่ต้องยกลงนั้นพี่น้อง เนาะเครื่อง อุปกรณ์ต่างๆในการทำการไลฟ์สดในการ บันทึก การณตอนนี้พี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์เนาะการได้มาประมาณ100,000 กว่าบาท เนาะก็คาดอยู่ ถ้าทำที่คาดนั่นเนาะ ไม่ค่อยจีฮันโบไปเนาะ <laughs> ได้มาเส้นกว่าบาทที่คาดอยู่หรอคาดอยู่600,000 กว่าเนาะ 6ตกหมาย6กับเส้น7นั่นประมาณนั้นเลยเนาะจากยอดทั้งหมดก็คือ700,000ได้มาเส้นก็คือ600,000 กันฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รวมกันเสียสละ นะถึงแม้จะเป็นงานที่ใหญ่ถึงแม้จะเป็นงบที่มาก แต่ด้วยแรง ศรัทธาโดยการช่วยเหลือของพ่อแม่พี่น้องนะก็ คงจะสำเร็จอินชาอัลลอฮ์ นะหลายๆคนพ่อแม่พี่น้องที่มีความตั้งใจอยู่ นะก็ไม่ได้แค่อะไรแต่ประการใดพี่น้องนะพอฝนก็ตกเนาะน้ำก็ท่วม นะบางครั้งความจำเป็นของพ่อแม่พี่น้องเรื่องปากท้องนี่มันก็มีความจำเป็นเป็นลำดับแรกเบื้องต้น แต่ข้อความตั้งใจพี่น้องนะตั้งใจไว้นะตรงนี้การฮัมดุลิลละห์แล้วพี่น้องตั้งใจ พี่น้องยังไม่ได้มีส่วนรวมตรงนี้ครับไม่พลือพี่น้องแต่ข้อความตั้งใจไว้ก่อนอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวคนท่าให้พ้นแรงยีดก่อน <laughs> เดี๋ยวคนท่าโนเดือนจีเดี๋ยวคนท่าโนสักพัก ด้วยความตั้งใจของพ่อแม่พี่น้องพันนี้นี้ไล่ตัวไล่คน ไปพบ เลยก็ทำข้าวทำข้าวอยู่ว่าฟันพลือแล้วบ้าง ผมก็บอกไปแล้วพี่น้องพนันเขาว่าอินชาอัลลอฮ์ นะเพราะช่วงนี้มันก็จริงพี่น้องในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย นะทราบว่าตีโปรยข้าวสารอยู่กับคนละครึ่งลงไม่เยอะ <laughs> นะตีโปรยข้าวสารปลาป๋องอยู่คนละครึ่งพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าคนละครึ่งนี่รัฐว่าต้นออกมาสักครึ่งเลย การที่ให้สักครึ่งเนาะผลสุดท้ายนะครึ่งของเราไม่ออกนะไปเอาครึ่งของรัฐ นะเดี๋ยวคอยนะเรียนชี้แจงกันสักที่พี่น้องนะอินชาอัลลอฮ์ นะคงจะเป็นรอบถัดไปนะในเรื่องโครงการคนละครึ่งนี่แหละ เนาะนะรัฐว่าคนละครึ่งหมายความว่ารัฐว่าฉันจะให้150แต่ต้นต้องเอาเบี้ยต้นมากันเลยจ่าย150นะผลสุดท้ายเบี้ยเรา150ไม่จ่ายเนาะนะเราจ่ายของรัฐ150นะไม่รู้ใครฉลาดใครโบกันพี่น้อง <laughs> หรือว่าใครโลกใครต้มกันเนาะ ก็ นะพอที่จะเป็น สิ่งที่แบ่งเบาภาระของเรา แต่ทางนั้นและทางนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านจริงๆที่ว่าในระยะเวลา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ที่ประกาศไปนี้ รวมแล้วคงจะไม่ถึง1 เดือนที่มั้งเนาะ3 สัปดาห์หรือกี่สัปดาห์กว่า นะก็ได้มาประมาณ100,000เศษๆพี่น้อง ก็อยากขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องว่า นะ เรา นะจะดูแล และก็ทำงานศาสนาตรงนี้รวมกับพ่อแม่พี่น้อง ได้สร้างอุปกรณ์ตรงนี้ไว้ ด้วยลำพังเราหลายๆคนในการช่วยเหลืออินชาอัลลอฮ์นะต้องสำเร็จ และก็ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ ตอบแทนเพิ่มพูนริสกีที่ฮาลาลให้กับพ่อแม่พี่น้องนะขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาตอบแทนให้กับเราท่านทั้งหลายพี่น้อง เรื่อง ความอีมันความศรัทธาความตักวาและความสลามัตความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ให้เราท่านทั้งหลายทุกๆคนอยู่ในกรอบหลักการของศาสนาเพื่อความสำเร็จในวันอาคิเราะห์ เนาะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
دعي الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء.
دع الأيام تفعل ما تشاء،
وطب نفسا إذا حكم القضاء،
ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء.
وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء.
دع الأيام، دع
دع الأيام تفعل ما تشاء،
دع الأيام تفعل ما تشاء،
وطب نفسا إذا حكم القضاء،
ولا تجزع لحادثة الليالي،
فما لحوادث الدنيا بقاء. إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء، ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء. إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซล รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ 5 สาขาที่ 2 ร้านอยู่ตรงถนนสัจกุล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ 594 ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ 0804844114 หรือ 0950715353 บางกายสมายคา
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold up the sun.